กู๊ดสวรรค์ประทานพรกองนี้เราได้มาราคา วันนี้เราจะมาชี้พิกัดกู๊ดสวรรค์ประทานพรที่ราคาจอสระอึ้งจึ้งและไม่ต้องรอ pre-order นานอีกต่อไป เพราะว่าจวนจู้เขาเปิดขายที่ไทยแลนด์เนี่ยแหละ และคนบ้า standee อย่างฉันก็ขอกรี๊ดกับสิ่งนี้ก่อนเลย
Standee จิบิฮวาเฉิงและเซียเหลียนตัวน้อยๆ โอ้โหโทษ
น่ารักขนาดนี้ค่าตัวแค่ สองเจ็ดศูนย์ เท่านั้น ฉันจะ crazy อือหือ I love สิ่งนี้มาก ชิกิชิลายเทศกาลซีซี สวยแบบน้ำตาจะไหล นี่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 ชุดการ์ดโพลารอยด์สี่ใบเป็นรูปคู่ทั้งหมด
อ่ะ อืม เออ จ้า ให้มันโสดแค่กูเนี่ยแหละ
บ่นอะไรมากมายมาลอกการ์ดใส่อะคริลิกกันดีกว่า ก็จะเป็นลายเซียเหลียนที่แน่นอนว่าก็ต้องมาคู่กับผีแดง
เอ้ย กับแฟนของเขา
ตัวการ์ดเนี่ยหนาแล้วก็แข็งปึกสะใจมาก ส่วนนี้ก็คือเข็มกลัด เข็มกลัด แล้วก็เข็มกลัด
อู้ชิ้นนี้สีทองวิบวับสวยจับตามาก
มาถึงรายการสุดท้ายนะคะ ก็คืออะคริลิกแขวนพร้อมผู้ห้อย คืออลังการมาก เหล่าสาวกทั้งหลายสามารถเอาไปแขวนแล้วก็ทำความเคารพเช้าเย็นได้เลย สรุปค่าเสียหายทั้งหมด สองเจ็ดเก้าศูนย์ กับกู๊ดสิบสอง ชิ้น ทั้งหมดที่เห็นในคลิปนี้จะเป็นกู๊ดไทย edition เท่านั้น สาววายประเทศอื่นไม่มีแบบเราๆนะจ๊ะ ทุกคนไปจิ้มกันที่เพจของจวนจู้ได้เลยนะ ขอย้ำอีกทีว่าราคาโคตรดี